เคจ้า ไก่หมักเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะข้ามคืนหมักข้ามคืน มื้อนี้ก็สิย่างเนาะจ้ะใส่หีบไม้ไผ่ ไม้ไผ่ในสวน เฮ็ดหีบได้ เฮ็ดหีบย่างไก่ได้ ย้อนยุคเนาะจ้ะย้อนยุค บ่ย้อนยุคเด้อบ้านเราก็ใส่หีบไม้ไผ่ขาย ก็มีเนาะจ้ะเนาะ ธรรมชาติ ได้รสชาติธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้าเดี๋ยวเอาไปใส่ไฟก่อนเด้อ ไก่ก็เอาใส่ไม้มาค้างไฟแล้วเนาะจ้ะเนาะ ทำการย่างแล้วเดี๋ยวดูว่าจะเป็นจั่งใดไก่ย่างถูกเผาแล้วนะคะวันนี้ ได้เวลาย่างแล้วเสียบไม้ไผ่ <laughs> ตามอัธยาศัยตามอัตภาพ วันนี้ได้เลิกย่างไก่แล้วนะจ๊ะไก่ย่างวันนี้ไก่ย่างนะจ๊ะไม่รู้จะไก่ย่างหรือไก่เผานะจ๊ะวันนี้ว้าว <laughs> มันจะไหม้จะไหม้ก่อนสุกบ่นี่ ไก่ย่าง เตาถ่าน หีบไม้ไผ่นะจ๊ะวันนี้ หีบไม้ไผ่ เอาทางนี้ก่อนทางนี้ทางนี้เดี๋ยวมันจะ ไม่สุก เดี๋ยวดูจะจะหมูหรือจานะจ๊ะ ย่างไก่แล้วนะจ๊ะใส่ไม้ไผ่หีบไม้ไผ่นะจ๊ะ เตาถ่าน ย่างถ่านนะจ๊ะวันนี้ หีบไม้ไผ่ เหมือนมันจะไหม้หรือเปล่า ไก่ย่างเราได้ขึ้นเตาแล้วนะคะวันนี้ นี่คือการทดลองครั้งแรกในการย่างไก่นะจ๊ะ ย่างไก่นะจ๊ะย่างไก่หีบไม้ไผ่เด้อจ้าเด้อ ไก่ย่างค่ะไก่ย่างไก่ย่างถูกเผา จะเป็นไก่ย่างหรือไก่เผานะคะไม่รู้เลย <laughs> วนขมงขงเข็ง ครั้งแรกนะจ๊ะเนี่ย ย่างเป็นตัวตัวเลยตัวโตเลยย่างเป็นตัวโต ย่างไก่ทั้งตัวเลย ดูจะเป็นไก่ย่างหรือไก่เผานะจ๊ะ ดูเหมือนว่าจะเป็นไก่เผาหรือเปล่า ดูเหมือนว่าจะเป็นไก่เผา ดำปิดปีแล้วน้อง ไก่บินหรือเปล่า <laughs> ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะไหม้ก่อนสุกแล้วเด้อนี่ ตีดีตีดี มันสิไหม้ก่อนสุกบ่นี่เนาะ ครั้งแรกเลยเนี่ยจ้ะ ทดลอง ไฟแฮง ต้องกลับบ่อยๆ บ่งั้นไหม้ ไก่ย่างหรือไก่เผาไม่รู้ <laughs> ไก่ย่างหรือไก่เผาเนาะ สุกแล้วจ้าเนี่ย เนื้อมันแตกแล้ว เนื้อมันนี่แล้ว ร่อนออกจากดูกแล้ว น่าจะสุกแล้ว